จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเปลี่ยนกระบวนการทำงานซ้ำๆในแต่ละวันของเราให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติได้ มาทำความรู้จักกับ RPA หรือว่า Robotic Process Automation กันค่ะ สวัสดีค่ะจ๋าพัชริดานานุ่วม Intelligent Automation Customer Success Team RPA ค่ะ Robotic Process Automation หรือว่า RPA เนี่ยเขาคือเทคโนโลยีสำหรับการสร้างซอฟต์แวร์ robot ขึ้นมาเพื่อใช้เป็น Digital Workforce หรือว่าแรงงานเสมือนนั่นเองนะคะ เดิมทีเนี่ยพนักงานเนี่ยอาจจะต้องมีการจับเมาส์จับคีย์บอร์ดในการป้อนข้อมูลลงไปในคอมพิวเตอร์นะคะ รวมไปถึงอาจจะต้องมีการตรวจเช็คข้อมูลต่างๆ ความถูกต้องของข้อมูลนะคะ ซึ่งกระบวนการต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากการใช้ human ในการทำงานนะคะ มาเป็นใช้ robot ในการทำงานแทนค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่า RPA หรือว่าที่เราเรียกเขาว่า robot เนี่ยเขาเปรียบเสมือนแรงงานเสมือนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานต่างๆของเขาอะค่ะก็จะเปรียบเสมือนพนักงานคนหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้นนะในเรื่องของการทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบภายนอกหรือว่าระบบภายในต่างๆนะคะเขาก็สามารถที่จะทำงานร่วมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอีเมลเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวก SharePoint Dropbox ต่างๆ พวกนี้นะคะ RPA เขาก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานร่วมได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเนื่องจาก RPA เขาเนี่ยเป็น robot ชนิดหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นความเร็วในการทำงานของเขาเนี่ยก็จะเร็วกว่าคนเนี่ยถึง 3-5 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของพวก error ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานของ RPA เนี่ยก็เกิดขึ้นน้อยมากๆเลยจนแทบจะเป็นศูนย์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าองค์กรของเราเนี่ยทำการรับเจ้า robot เข้ามาทำงานนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานถึง 7 คนด้วยกันเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของ RPA นะคะเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเนื่องจากเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะถ้าเกิดว่าเราเอามาทำงานภายในองค์กรของเราเนี่ยจะเกิดปัญหาที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เป็นพื้นฐานภายในองค์กรเราหรือเปล่า ในส่วนนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า RPA เขาเนี่ยไม่ไปกระทบกับการดำเนินงานด้านอื่นๆแน่นอน แล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือ RPA เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับ AI ได้นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับ RPA เขาไปอีกขั้นหนึ่งด้วยค่ะ จากที่เล่าไปข้างต้นนะคะ มันก็เลยทำให้ RPA เนี่ยเริ่มเป็นที่แพร่หลายในธุรกิจองค์กรไทยเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องด้วยที่ว่าเขามีข้อดีนะคะที่สามารถทำงานแทนพนักงานได้นะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ รวมไปถึงเขายังสามารถที่จะปลดล็อกนะคะ ศักยภาพของพนักงานให้ไปทำงานอื่นๆนะคะ ที่สร้างมูลค่าให้กับองค์กรได้มากกว่า ไม่ต้องมาเสียเวลาทำงานซ้ำๆที่เป็นงานเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลเยอะๆ ซึ่งก็เลยเกิดเป็นผลประโยชน์ต่างๆ ให้กับองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนนะคะ การเพิ่มรายได้ แล้วก็การเพิ่มโอกาสใหม่ๆ ให้กับธุรกิจของเรานะคะ รวมไปถึงยังทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความต่อเนื่องนะคะ สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยที่เราบอกว่า RPA เขาเปรียบเสมือนกับพนักงานคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็เดี๋ยวตามไปดูความสามารถของ RPA กันเลยค่ะสำหรับความสามารถของ RPA ข้อแรกนะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะ Login นะคะเข้าไปในระบบต่างๆ ได้เนาะก็คือเขามีความสามารถที่จะกรอก username หรือว่า password เข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือไม่ต้องอาศัย human หรือว่าพนักงานเนี่ยเข้ามาเปิดระบบให้เขาเพื่อที่ไปทำงานต่อเลย แล้วก็สำหรับความสามารถข้อที่ 2 ของเขานะคะ ก็คือเขามีความสามารถที่จะอ่านไฟล์นะคะที่เป็นในลักษณะของ text file เนาะ text file ก็คือไฟล์ที่สามารถ copy ข้อความแล้วก็ไปวางในอีกไฟล์หนึ่งได้ค่ะ ในลักษณะของไฟล์แบบนี้ RPA เขามีความสามารถที่จะเข้าไป copy แล้วก็เอาไปวางไว้ในฟอร์มต่างๆ ได้เลยนะคะสำหรับในความสามารถข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการ location ของไฟล์ต่างๆนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยการทำงานในแต่ละวันนะจริงๆแล้วเอกสารต่างๆเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็อาจจะมีเป็นแบบ 1,000 ไฟล์ 2,000 ไฟล์อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ 10-20 ไฟล์เนาะเพราะฉะนั้นการ manage ไฟล์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ RPA เขาก็สามารถที่จะแยกเป็นโฟลเดอร์ไฟล์ต่างๆ ให้เราได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราอยากให้เขาแยกเป็นตามวันที่หรือว่าตามหัวข้อไฟล์ต่างๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ความสามารถข้อที่ 4 ของ RPA นะคะ ก็คือเขามีความสามารถที่จะ validate data หรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่เขาได้รับมาได้นะคะ อย่างเช่นบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปทำการดาวน์โหลดนะคะ Data มาจากเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าดาวน์โหลดมาจากอีเมลแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาไฟล์ input ที่เขาไปดาวน์โหลดมาเนี่ยมาทำการเปรียบเทียบนะคะหรือว่า mapping กับตัว master data ที่มีอยู่ในระบบนะคะว่า 2 ไฟล์เนี้ยข้อมูลมันตรงกันหรือเปล่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นความสามารถอีกข้อหนึ่งของ RPA ค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของข้อที่ 5 นะ RPA เขาก็มีความสามารถที่จะทำการ extract structure ของไฟล์ต่างๆนะคะ ที่ตาม pattern หรือว่าโครงสร้างที่เราต้องการให้เขาเนี่ยไปเอาข้อมูลมาได้เลย ต่อไปนะคะในส่วนของความสามารถข้อที่ 6 นะคะ ก็คือเขามีความสามารถที่จะคำนวณนะคะ หรือว่าตัดสินใจเบื้องต้นได้นะคะ ตามเงื่อนไขที่เราวางไว้ให้เขาเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย RPA จะทำงานตามขั้นตอนเนาะที่เราวางไว้ให้เขา 1 2 3 4 นะคะ ถ้าสมมติว่าขั้นตอนไหนใน 4 ขั้นตอนนี้มีแบบว่าเงื่อนไขให้เขาคำนวณหรือว่าเลือกที่จะตัดสินใจอ่ะเขาก็สามารถที่จะทำได้ตามคำสั่งของเรานะคะ ในส่วนของความสามารถข้อที่ 7 นะคะ ก็อย่างที่ได้ยินไปตั้งแต่แรกๆเนาะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับอีเมลต่างๆ ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะทำการส่งอีเมล หรือว่ารับอีเมลนะคะ อาจจะเป็นการแนบไฟล์ต่างๆนะคะแล้วก็ส่งให้กับ user หรือว่าเป็นการไปดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลที่มีคนแนบเข้ามาแล้วก็ส่งมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ RPA เขาก็สามารถทำได้ ต่อไปนะคะความสามารถข้อที่ 8 นอกจากอีเมลแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถทำงานร่วมกับเว็บไซต์ต่างๆ ได้ด้วยนะ ก็คือบางทีเนี่ยในการทำงานของเรานะคะ ก็อาจจะต้องมีการเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์หรือว่าเอกสารจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนเนี้ย RPA เขาสามารถที่จะเข้ามาช่วยงานเราได้ค่ะ ในส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 9 เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือ RPA เขาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบ Database ของหลังบ้านเราได้นะคะ ก็ระบบภายในองค์กรต่างๆเนี่ยที่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานร่วมได้หมดเลยค่ะ ฟังดูแล้วนะคะ RPA เขาก็มีความสามารถมากมายเลยนะคะ แต่ก็ อยากให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจ๋าก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ในส่วนของรูปแบบการทำงานของ RPA นะคะ ว่าเขามีรูปแบบการทำงานอะไรบ้างเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ย RPA เขาสามารถทำงานได้ทั้งหมดเนี่ย4รูปแบบด้วยกันนะคะ ในรูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการใช้ robot นะคะ ก็ end to end process เลยก็เป็นการใช้ robot ตั้งแต่ต้นกระบวนการจนจบกระบวนการเลยนะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ง่าย ๆ มีขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำๆนะคะ ก็ไม่ต้องใช้คนเข้ามาช่วย หรือว่าต้องใช้คนในการตัดสินใจนะคะ robot เขาก็สามารถทำเองได้เลยสำหรับรูปแบบที่2นะคะก็จะเป็นรูปแบบการทำงานที่ robot นะคะต้องใช้ human นะคะเข้ามาช่วยเขาในการทำงานนะคะ โดยรูปแบบนี้จะเป็นการทำงานที่เริ่มต้นโดย human ก่อนนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กับ robot ทำงานจนจบกระบวนการนะคะ ซึ่งในรูปแบบการทำงานนี้ค่ะ เหตุผลที่จะต้องใช้ human เข้ามาช่วย robot ในการทำงานเนาะเนื่องด้วยบางทีเนี่ยไฟล์เอกสารต่างๆเนาะอาจจะมาในรูปแบบของ paper หรือว่าอาจจะมาในรูปแบบของไฟล์ที่ติดแบบว่าความปลอดภัยต่างๆ robot ไม่สามารถไปดาวน์โหลดมาเองได้ไงค่ะก็ต้องอาศัย human ในการไปนำไฟล์จากแหล่งภายนอกเนาะมาวางไว้ให้เขาภายใน location ต่างๆ แล้วก็ให้ robot เนี่ยหยิบไฟล์เข้าไปทำงานต่อนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของรูปแบบที่3นะคะก็จะเป็นรูปแบบการทำงานที่ใช้ human เข้ามาช่วย robot เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในรูปแบบนี้จะเป็นในส่วนที่ human เนี่ยอยู่ระหว่างการทำงานของ robot เนาะก็คือหัวกับท้ายเนี่ยจะเป็น robot ก่อนแล้วก็ human อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งรูปแบบการทำงานแบบนี้ก็คือรูปแบบการทำงานที่ robot มีการเริ่มทำงานไป แล้วก็มีการ validate ไฟล์นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์นี้มันอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ผิดพลาด แล้วเขาก็จะต้องทำการส่ง notification นะคะไปให้ user ทำการแก้ไขไฟล์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ user เขาก็จะทำการแก้ไข แล้วก็ส่งกลับมาในระบบให้ robot เนี่ยเขาหยิบไปทำงานต่อนะคะ ซึ่งในแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ 3 นะคะ ถัดมานะคะในรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่ 4 นะคะก็จะเป็นการทำงานของ robot นะคะร่วมกับ Human แล้วก็ร่วมกับ AI นั่นเองนะคะ ซึ่งในรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบการทำงานที่เหมือนเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับ RPA ของเรานะคะ ซึ่งคำอธิบายของรูปแบบนี้เดี๋ยวจะไปอธิบายเพิ่มเติมใน use case ถัดไปที่จะเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะก็สำหรับ use case ที่จะเล่าให้ฟังนี้นะคะ ก็จะเป็น use case ของการทำงานของ robot ในรูปแบบที่4เนาะก็คือการทำงานของ robot ร่วมกับ Human แล้วก็ร่วมกับ AI นั่นเองนะคะ step แรกนะคะก็จะเริ่มจากการที่ถ้าเกิดว่าไฟล์เอกสารเนาะอย่างที่บอกไปถ้ามันมาในรูปแบบของ paper ต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องอาศัย human เนาะในการทำการสแกนไฟล์เอกสารเหล่านี้เพื่อที่จะเปลี่ยนไฟล์ที่เป็นในรูปแบบ paper เนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของดิจิทัลไฟล์นะคะ เพื่อที่จะให้ robot เขาเนี่ยหยิบไฟล์ไปทำงานต่อได้ ถัดมานะคะใน step ที่2เนาะก็จะเป็นส่วนของการที่ RPA เนี่ยเขาเริ่มทำงานแล้วก็คือเขาเนี่ยจะไปทำการ import ไฟล์มาจาก location ที่ทาง human เนี่ยมาวางให้เขานะ ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่า robot หรือว่า RPA เนี่ยเขาสามารถทำงานได้กับหลายระบบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า human เขาจะวางไฟล์ไว้ในลักษณะไหนนะคะ อาจจะเป็นไฟล์ที่มาจากเครื่องสแกนเนอร์เอง หรือว่าถ่ายรูปมาจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ผ่าน mobile app ต่างๆนะคะ หรือว่าส่งอีเมลมา หรือว่าอาจจะเป็นการแบบว่าอัปโหลดขึ้นแอปพลิเคชัน หรือว่าขึ้นเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเงี้ย RPA เขาก็สามารถที่จะไป import ไฟล์เข้ามาใช้งานได้เลย นะคะหลังจากที่ RPA เขาไป import ไฟล์เข้ามาในระบบแล้วนะคะ ก็จะเป็นการทำงานใน step ที่3เนาะก็จะเป็นส่วนของการทำงานที่เอา AI เข้ามาช่วย RPA ในการทำงานนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ AI ที่เรานำมาใช้เนาะจะเป็น AI ที่ชื่อว่า IDP นะคะ ซึ่ง IDP เนี่ยเขาย่อมาจาก Intelligent Document Processing นะคะ ซึ่งเป็นตัว Intelligent Automation ตัวหนึ่งแหละค่ะที่มี AI เข้ามาช่วยก็คือเป็นตัวที่ใช้ extract เอกสารที่มาในรูปแบบของรูปภาพหรือว่า PDF ต่างๆเนาะซึ่งอย่างที่จ๋าบอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือ RPA เขาสามารถที่จะทำงานร่วมได้แค่กับไฟล์ที่เป็น text file ถ้าสมมุติว่าเป็นไฟล์ที่มาในรูปแบบของรูปภาพหรือว่า PDF ที่มันไม่สามารถจะ copy ออกมาได้เนี่ยต้องใช้เทคโนโลยี IDP เข้ามาช่วยในการแตกเอกสารเหล่านี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้หลังจากที่ IDP เขาทำการ extract เอกสารออกมาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะเขามี AI เข้ามาช่วยงานก็คือเขาสามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องของสิ่งที่เขาอ่านมาจากไฟล์นั้นได้นะคะ ก็อาจจะตรวจสอบเป็นลักษณะของการสะกดคำต่างๆนะคะ ซึ่งเขาจะเอาไปเปรียบเทียบกับพจนานุกรมที่มันมีอยู่ในปัจจุบันเนาะว่าคำที่เขามันอ่านมาเนี่ยสระวรรณยุกต์เขียนผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาอ่านมาผิดหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นแบบบางคำอย่างเงี้ยอาจจะสระหรือวรรณยุกต์ผิดเนาะอย่างคำว่าแบบว่าที่อย่างเงี้ยเขาอาจจะอ่านออกมาเป็นวาทีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งวรรณยุกต์ที่มันหายไปเขาก็จะทำการเติมให้มันถูกต้อง ก็จะเข้าสู่ step ที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น step ของการ Export ไฟล์นะคะออกไปในระบบต่างๆเนาะก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะส่งไฟล์ออกไปในระบบไหนนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะอัพขึ้นระบบ ERP ของเรานะคะ อย่างเช่นระบบ SAP ต่างๆนะคะขององค์กรเราหรือว่าบางทีเนี่ยเราอยากที่จะแบบ export ไฟล์เนี่ยลงไปในอีเมลต่างๆของ user หรือว่าอีเมลของ partner ต่างๆ หรือว่าบางทีเนี่ยอยากอัพเข้าเว็บไซต์ต่างๆ แบบนี้ค่ะเขาก็สามารถที่จะ export ไปได้หลาย location เลยนะคะ หลังจากที่เขาทำการ export data เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 7 เนาะก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดทำ report นะคะ ก็เป็นเหมือน operation report แหละว่าวันนี้ RPA หรือว่าตัวระบบเนี่ยเขาสามารถทำอะไรไปบ้างนะคะมีรายการไหนผิดพลาดบ้าง รายการไหนถูกต้องบ้าง แล้วเขาทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างนะคะ จะถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทำงานร่วมกันนะคะของ RPA Human แล้วก็ AI นะคะ ทั้งหมดนี้แหละค่ะก็คือความสามารถของ RPA นะคะที่จะเข้ามาช่วยงานในองค์กรของเรานะคะ แล้วก็เป็นการคืนเวลาให้กับพนักงานเนี่ยสามารถเอาไปโฟกัสกับงานที่เป็นงานด้านกลยุทธ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่มั่นใจนะคะว่าเราควรเริ่มที่กระบวนการไหนดี หรือว่ากระบวนการไหนเนี่ยจะเอามาทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัติได้บ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมวิดีโอเพิ่มเติมที่ท้ายคลิปนี้นะคะ หรือว่าจะสามารถติดต่อเข้ามาทาง ZyGen ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมี One Day Process Discovery ค่ะ ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปออนไลน์ฟรีค่ะสำหรับให้องค์กรหรือว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยมาค้นหากระบวนการ RPA ที่ใช่สำหรับองค์กรของคุณนะคะ ซึ่งหากว่าใครสนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ลงทะเบียนนะคะ ภายใต้คำอธิบายใต้วิดีโอได้เลยค่ะ ครั้งหน้านะคะ ถ้าอยากให้จ๋ามาพูดอะไรเกี่ยวกับ RPA หรือว่า Intelligent Automation เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ